สวัสดีค่ะ วันนี้จินตคณิตการคูณนะคะ อยู่ในหน้า สามสิบเก้า นะคะ หน้า สามสิบเก้า นะคะ เมื่อเปิดมาแล้วให้เลื่อนลูกคิดไปที่ข้อ หนึ่ง เลยนะคะ มาทำพร้อมกันเพื่อเป็นการทบทวนก่อนนะคะ เสร็จจากทบทวนแล้วที่เหลือให้ลงมือทำเองได้นะคะ พร้อมไหม มาดูโจทย์ข้อแรกห้าสามเก้าคูณสองนะคะ มีตัวเลขอยู่สี่ตัว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ห้า สิบ อ่านว่า หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หก อ่านว่า ศูนย์ หก นะคะ สอง เก้า สิบแปด อ่านว่า หนึ่ง แปด ข้อนี้ได้เท่าไหร่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปดข้อต่อไป สามศูนย์สาม คูณเจ็ด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด อ่านว่า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด อ่านว่า สอง หนึ่ง ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะต่อไป สี่ สี่ หก คูณห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ยี่สิบ อ่านว่า สอง ศูนย์ ห้า สี่ ยี่สิบ อ่านว่า สอง ศูนย์ ห้า หก สามสิบ อ่านว่า สาม ศูนย์ นะคะ หมดแล้ว ได้คำตอบ สอง สอง สาม ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ ข้อต่อไป เจ็ดสิบเก้าคูณ เจ็ดสิบหก คูณเก้า นะคะ มีตัวเลขแค่สามตัวนับ หนึ่ง สอง สาม พอนะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม อ่านว่า หก สาม เก้า หก ห้าสิบสี่ อ่านว่า ห้า สี่ นะคะ ได้คำตอบ หก แปด สี่ หก แปด สี่ นะคะต่อไป แปด ห้า เจ็ด คูณสี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 แปด สามสิบสอง อ่านว่า สาม สอง สี่ ห้า ยี่สิบ อ่านว่า สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด อ่านว่า สอง แปด ได้เท่าไหร่คะ อ่านดีๆนะ สาม สี่ สอง แปดข้อต่อไป หนึ่ง สี่ หก คูณแปด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด หนึ่ง แปด อ่านว่า ศูนย์ แปด นะคะ แปด สี่ สามสิบสอง อ่านว่า สาม สอง สาม ไม่ได้ลบเจ็ด เพิ่มสิบ สอง นะคะ แปด หก สี่สิบแปด อ่านว่า สี่ แปด สี่ ไม่ได้บวกห้า ลบหนึ่ง แปด มีห้ากับสามรวบ ได้คำตอบ หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก แปด นะคะ ข้อต่อไป แปดสิบหก คูณ สี่ มีตัวเลขแค่สามตัวนับ หนึ่ง สอง สาม พอ สี่ แปด สามสิบสอง อ่านว่า สาม สอง สี่ หก ยี่สิบสี่ อ่านว่า สอง สี่ นะคะ ไม่มีสูตรตอบ สาม สี่ สี่ สาม สี่ สี่ นะคะ ข้อต่อไป สอง สาม ห้า คูณ แปด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด สอง สิบหก อ่านว่า หนึ่ง หก แปด สาม ยี่สิบสี่ อ่านว่า สอง สี่ นะคะ แปด ห้า สี่สิบ อ่านว่า สี่ ศูนย์ สี่ ไม่ได้บวก ห้า ลบ หนึ่ง ศูนย์ ได้คำตอบ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ ข้อเก้าค่ะ เก้าห้าศูนย์ คูณ ห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า สี่สิบห้า อ่านว่า สี่ ห้า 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 ยี่สิบห้า อ่านว่า สอง ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ได้คำตอบ สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ ข้อสิบ มีตัวเลขสามตัว สี่สิบเก้า คูณ สาม นับ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ สิบสอง อ่านว่า หนึ่ง สอง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด อ่านว่า สอง เจ็ด ได้เท่าไหร่คะ หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด นะคะ ข้อต่อไป เจ็ดสิบเจ็ด คูณ หก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด สี่สิบสอง อ่านว่า สี่ สอง หก เจ็ด สี่สิบสอง อ่านว่า สี่ สอง สี่ ไม่ได้บวก ห้า ลบ หนึ่ง สอง หก สี่ ยี่สิบสี่ อ่านว่า สอง สี่ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สี่ หก สี่ สี่ นะ สี่ หก สี่ สี่ นะคะ ข้อสิบสอง สาม หนึ่ง เจ็ด คูณ สอง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม หก อ่านว่า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง อ่านว่า ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สิบสี่ อ่านว่า หนึ่ง สี่ นะคะ ได้คำตอบ หก สาม สี่ หก สาม สี่ นะคะ ข้อสิบสาม แปดสิบสาม คูณ สี่ มีตัวเลขสามตัวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด สี่ แปด สามสิบสอง อ่านว่า สาม สอง สี่ สาม สิบสอง อ่านว่า หนึ่ง สอง ได้ ได้คำตอบเท่าไหร่ลูก สาม สาม สอง นะ ข้อสิบสี่ ห้าเก้าสองคูณเก้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า ห้า สี่สิบห้า อ่านว่า สี่ ห้า เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด อ่านว่า แปด หนึ่ง แปด ไม่ได้บวก สาม ลบ ห้า เพิ่ม สิบ ไม่ได้บวก ห้า ลบ สี่ และอย่าลืม หนึ่ง นะคะ ต่อไป เก้า สอง สิบแปด อ่านว่า หนึ่ง แปด ยาวเลย ได้คำตอบ ห้า สาม สอง แปด ห้า สาม สอง แปด นะคะ และข้อสุดท้าย แปดศูนย์หนึ่ง คูณ สาม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม แปด ยี่สิบสี่ อ่านว่า สอง สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม อ่านว่า ศูนย์ สาม ได้คำตอบ สอง สี่ ศูนย์ สาม นะคะ ค่ะ แล้วที่เหลือคูณอีกฝั่งหนึ่งให้ลงมือทำได้เลย แล้วก็ส่งคำตอบมาให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ